วันนี้เจ๊จะมาทำไก่หม้ออบลมร้อนจ้า ราดแจ่วแซ่บอ้าหอดูสีสิทุกคนน่ากินมาก วิธีทำก็ง่ายมากนะคะ ลองไปทำกันดูค่ะ ขั้นตอนแรกใส่พริกไทยเม็ดลงในครกนะจ๊ะ ใช้สากกดวนไปเรื่อยๆแบบนี้ให้พริกไทยเม็ดละเอียด ละเอียดดีแล้วใส่รากผักชี อันนี้เจ๊หมูหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะจ๊ะ จะได้โขลกง่ายๆอ่ะ พอเข้ากันดีแล้วใส่กระเทียมลงไป โขลกให้ส่วนผสมละเอียดเข้ากันจ้า เรียบร้อยแล้วใส่ลงในไก่ติดสะโพกที่เตรียมไว้เลยนะ เจ๊หมูใช้ 4 ชิ้นอิ่มทั้งครอบครัวกำลังดีเลยค่ะ เทนมข้นจืดนะจ๊ะ จะทำให้เนื้อไก่นุ่มนั่นเอง น้ำตาลปี๊บสักหน่อยชีวิตขาดหวานไม่ได้ ซีอิ๊วขาวค่ะ ซอสหอยนางรม ทีนี้ก็คลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันเลยนะ นำไปหมักทิ้งไว้ 1 ชั่วโมงจะได้เข้าเนื้อนะจ๊ะ ครบเวลาแล้วใส่ลงหม้ออบลมร้อนค่ะ ปรับไปที่ 200 องศา 30 นาที กลิ่นหอมน่ากินมากทุกคน สุกแล้วนำมาหั่นเป็นชิ้นๆเลยจะได้กินง่ายๆ ดูสิ เนื้อนุ่ม สีสวยกำลังดีน่าทานมากเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วจัดเสิร์ฟพร้อมจอยกับเมนูไก่อบลมร้อนง่ายๆแบบนี้ ลองทำตามกันดูนะคะ